สวัสดีค่ะคนลัคนาราศีกรกฎโหรรีวิว 59 ค่ะ ดูดวงประจำวันที่ 16-31 มกราคม 2568 ค่ะ ถ้าอยากดูดวงส่วนตัวนะคะ สามารถแอดเบอร์ไลน์ใต้คลิปได้เลยค่ะ เดี๋ยวเห็นแล้วนะคะ จะตอบกลับไปค่ะ ซึ่งใน ช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะของมกรานะคะ ก็มีดาวพุธย้ายนะคะ เข้าสู่มังกรวันที่ 10 นะคะ แล้วก็ดาวอังคารย้ายเข้าสู่เมถุนนะคะ แล้วก็ดาวศุกร์ย้ายเข้าสู่มีนนะคะ แต่เป็นช่วงปลายเดือนแล้วนะคะ แล้วก็ เกตย้ายเข้าสู่กันนะคะ วันที่ 30 ก็คือปลายเดือนเลย น่าจะมี ก็อาจจะมีผลช่วงปลายเดือน 2-3 วันนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นของเดือนหน้าเลยนะคะ อังคารกับพฤหัสพักนะคะ พุธเสิร์ชค่ะ แล้วก็ เสาร์เสิร์ชนะคะ แล้วก็มฤตยูพักนะคะ ทีนี้คนกรกฎนะคะ คนกรกฎก็ตามที่บอกค่ะว่าอังคารพักกุมลัคนาอยู่นะคะ ซึ่ง การงานของคนกรกฎนะคะ แล้วก็บริวารนะคะ บางทีบริวารอาจจะใช้ยากนิดนึงนะคะ หรือว่าบางทีเราต้องทำเองนะคะ ซึ่งบริวารเป็นนิดอะมันก็ บริวารเป็นนิดมันเขาบอกว่า เราต้องทำ <laughs> บางทีต้องทำให้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ บุตรหลานบริวารเหมือนกันนะคะ คนที่มีบุตรมีอะไรอย่างเงี้ยบางทีก็ต้องทำให้นะคะ ซึ่งเขาอาจจะเบื่อเบื่อนะคะ ส่วนเรื่องการงานนั้นจะเข้ามาเรื่อยๆ หรือว่างานอาจจะเงียบในช่วงนี้นะคะ แล้วก็คนที่หางานอยู่นะคะ ก็ เดี๋ยวช่วง ปลายเดือนไปแล้วนะคะ ปลายเดือนมกราไปแล้วดีกว่านะคะ ซึ่งรอดาวพฤหัสเดือนหน้าหน่อยหนึ่งนะคะ ที่บอกนะคะว่ามันก็อาจจะมี ได้สัมภาษณ์หรือว่าอะไรเงี้ยได้สัมภาษณ์นะคะ หรือว่าคนที่อยากจะเปลี่ยนงานนะคะ ก็ รอก่อนบอกเลยว่ารอก่อนนะคะ เพราะว่าอังคารเขาพักหลายเดือนอยู่ แล้วเดี๋ยวพอปลายเดือนเขา ย้ายเข้าสู่วินาศนะคะย้ายเข้าสู่วินาศก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการงานเข้ามาด้วย แล้วก็บริวาร หรือว่าบางคนก็อาจจะ เขาเรียกว่าออกจากงานกระทันหันนะคะ เรื่องการเงินนะคะ การเงินของคน กรกฎนะคะ ซึ่งการเงินในเดือนนี้นะคะ ช่วงที่ผ่านมาก็ อาจจะมีค่าใช้จ่ายที่เยอะขึ้นนะคะ แต่เดือนนี้ก็ยังมีค่าใช้จ่ายอยู่คู่ค้าคู่สัญญานะคะ มีการเจรจานะคะ ซึ่งก็แม้ว่ามันจะมีความล่าช้าแต่ก็บอกแล้วว่ามันดาวพุธเขาก็เดินหน้านะคะ แล้วก็อาทิตย์ก็เดินหน้า ก็อาจจะมีการเจรจาเรื่องเงิน แล้วก็การเงินก็อาจจะเข้ามานะคะ ซึ่งอาจเข้ามาลับๆด้วยซ้ำนะคะ หรือว่าการเงินได้มาจากการเดินทาง หรือว่าคนที่ทำงานต่างประเทศอยู่นะคะ การเงินหรือการเจรจาต่างๆก็จะดีนะคะ มีการทำสัญญาเรื่องการเงินนะคะ สุขเรื่องคู่ครองนะคะ เรื่องคู่ครองก็ยังห่างกันอยู่นะคะ ห่างๆกันนะคะ หรือว่าอาจจะทุกข์ใจระยะทางไกลนะคะ หรือว่าอาจจะมีเรื่องเกี่ยวกับ เขาเรียกว่าอึดอัดหรือปัญหา เขาเรียกปัญหาการเจ็บป่วยของคู่ครองนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นคนในบ้าน คนผู้ใหญ่ในบ้านนะคะ ซึ่งมีอายุมากแล้วด้วย เพราะพฤหัสก็พักอยู่ลาภะนะคะ ซึ่งในของกรกฎในช่วงนี้นะคะ ลาภผลต่างๆ ก็ลองรอพฤหัสเดือนหน้านะคะ ซึ่งก็จะดีขึ้นนะคะ ก็ประมาณพฤหัสจะเดินหน้าประมาณ คือพฤหัสพักถึงวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 68 นะคะ ซึ่งหลังวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 68 เนี่ยเขาถึงจะเดินหน้านะคะ ทีนี้เรื่องการงานก็ที่บอกว่าการงานมันจะเข้ามาเรื่อยๆ ซึ่งบางคนก็อาจจะมีช่วงปลายเดือนก็ต้องให้ระมัดระวังอาจจะมีเกณฑ์ตกงานนะคะ แล้วก็คนที่หางานอยู่นะคะ รอสักนิดหนึ่งนะคะ กลางเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ก็ถ้ามีสัมภาษณ์ก็สัมภาษณ์ทิ้งไว้นะคะ เรื่องครอบครัวนะคะ เรื่องครอบครัวของคุณกรกฎนะคะ ก็ระวังการเจ็บป่วยของคนในบ้านนะคะ ซึ่งอาจจะมีเรื่องการเจ็บป่วยของคนในบ้าน หรือว่ามีการเดินทางนะคะ ระยะใกล้ หรือว่าไปเที่ยวระยะใกล้ๆกับครอบครัวก็ได้นะคะ ซึ่งแต่ว่าราหูอยู่ในเรือนสุภะอยู่นะคะ ก็มีเกณฑ์เดินทางต่างประเทศอยู่นะคะ ของคุณกรกฎนะคะ ซึ่งในเดือนนี้ก็มีเกณฑ์ใช้เงินนะคะ สำหรับการเดินทางนะคะ หรือว่าการเรียนนะคะ การเรียนรู้การศึกษานะคะ ของคุณกรกฎนะคะ วันที่ควรระมัดระวังนะคะ ก็คือวันที่ 30 31 นะคะ วันที่ 26 27 นะคะ ที่ควรระมัดระวังนะคะ ของกรกฎก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ถ้าอยากสนับสนุนช่องนะคะ สามารถกดปุ่ม Superthank หรือปุ่มขอบคุณใต้คลิปค่ะ หรือกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ